อยู่นะครับ ตอนนี้รถยังน้อยนะครับ
รุ่นยางเดิม B นะครับ ยางเดิม B เอารุ่งบังลมซุปเปอร์ครับ โครงเดิมมือใหม่นะครับ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี บวกได้นะครับ
เอาละครับตอนนี้ในมอนิเตอร์ครับระหว่างสองกับสามครับแล้วก็เด็กชุมพรเหมือนกันครับระหว่างบีกันกับน้องภูมิบีกันนะครับธนกิจนินเพชรกับ Phusarun ครับตอนนี้ครับโอ้โหอยู่ที่ผู้ปกครองใครแข็งกว่าเอ้ยบีกันเอาล้มล้มโอ้โหภูมิภูมิก็จะไปบีกันก็จะไปแต่สุดท้ายดูว่าผู้ปกครองใครจะแข็งแรงกว่ากันไปอีกแล้วทิ้งลูกแล้วทิ้งลูกแล้วทิ้งลูกแต่ไม่ยอมทิ้งเมียอ้าวไปดับดับอีกแล้วพ่อพ่อไปไม่ได้พ่อลุ้นดิ รุ่นเพื่อลูกพอกับเม็ดพืชแล้วยิกตั้งแหลกออกสตาร์ทมาถึงนี้ไม่เออแล้วศึกระหว่างพ่อสองคนและพ่อใครจะแข็งแกร่งกว่ากันโอ้โหพ่อฉันต้องพ่อฉันพ่อถ้าพ่อเข็นหนูขึ้นที่สองเนี่ยหนูจะอนุญาตให้พ่อมีแม่ใหม่ได้เลยอ่าช่างเน็ตได้ยินไหมโอ้ยพ่อน้องภูมิด้วยเอาแหละแข่งกันแล้วใครจะได้แม่ใหม่ก่อน เออ <laughs> แล้วดูรถฝรั่งตอนนี้โอ้ my god